อิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็หาเลาะ บอกไว้ก่อนนะจ๊ะว่าเดินไม่ทั่ว มันเยอะ ให้เดินไม่ทั่วแน่นอน ต้นกล้าเพราะเมื่อวานเรามาเดินรถแม่งยังเข้ามาอยู่นะวันนี้ไม่เข้ามาแล้ว เมื่อวานงานไม่เปิดแต่มาเดิน survey รอบหนึ่ง ดูปริมาณคนนะจ๊ะ มีทั้งคนไทยแล้วก็ ฝั่งลาวก็ข้ามมาเที่ยว มะม่วงเบาเฮ้ย ส่วนสองคนนั้นปวดฉี่อุ่นใจจะไปไหน จะอย่าเดินเร็ว รีบไปไหน บ้าบิน หม้อแกงอันนี้เลิกกินแป้งมา3 เดือนแล้ว ลดน้ำหนัก เดี๋ยวดูบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาไปจับฉลากชิงรถ
และดูก่อนได้ครับและดูก่อนได้นะครับ
ไม่เคยได้สักปี
ถ้าฝั่งตะกร้าหยิบใส่ตะกร้า
อย่างวะนี่ กะละแมแม่มอน
ถ้าจะตักเยลลี่ที่ตักอยู่ตรงหน้าแม่ค้านะครับ
ไหนว่าปวดฉี่ไง
ครับ ถ้าฝั่งตะกร้าหยิบใส่ตะกร้าได้เลยหรือว่าจะแกะชิมก่อนก็ได้ครับแกะชิมก่อนก็ได้ครับฝั่งตะกร้านี่ชิมได้ครับ
ปวดฉี่ กะละแม กะละแมอุ้ยร้านกะละแมมาใหญ่ยังวะร้านขายขนมโอ้ยน่ารักเลย
ฝั่งตะกร้าชิมได้ฝั่งตะกร้าชิมได้ครับขีดละ29 บาทครับขีดละ29 บาท ฝั่งตู้เยลลี่นี่งดชิมนะครับฝั่งตู้เยลลี่งดชิมนะครับ
อะไร หมึกซาชิมิ
ได้หมดเลย
เป็นตัวเลย ใครไม่เคยเห็นปลาหมึกเป็นๆ หมึกซาชิมิ น่ากินเลย
เป็นขนมถั่วตัด
โอ้ยยังไม่เสร็จกะละแมอยู่เด็กคนนี้
อันนี้เป็นคอฟฟี่
เสียงดังมากเลย บึ้มบั้มบึ้มบั้มอะไรก็ไม่รู้ นะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกัน
เชิญครับมาชิมความอร่อยกับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์ผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน
ดูที่ว่าจะได้อะไรไหม ฮะ ไปฉี่เราจะรอแถวนี้แหละ เล่นอะไรก่อนดีอุ้ยทานไก่ เสียงดัง โยนห่วง ไม่เคยโยนลงเลย เดี๋ยวดูนี้จะเล่นอะไรก่อนดี มาปลาโป่ง <laughs> ดูคนจะปลาโป่ง เดี๋ยวใครยังไม่ได้ลูกดอก โอมกินให้เสร็จก่อนลูก ก็กินเสร็จก่อน ไป500นะ มันจะถูกสักดอกไหมเอ้า หัวใจก่อน
เลยเหรอ
เออ
ปาไม่โดนอ่ะ
หัวใจก่อน คือ เวลาจับลูกด อกจับแค่นี้ก็พอลูก เฮ้ย3 ลูกนะ โอ้ย ไม่ได้เรื่อง
ขอโทษ
โอ้ย
ลูกเดียว
อาตามี แม่งดอกแรกก็ไม่ได้ละโอ้ โอ้ ถือ มา ดูฉัน ไม่เคยปาโป่งในตุ๊กตาทักที ไปเล่นอย่างอื่น
คุณพี่ยังทันจ้ะ
ปาโป่งไม่ได้อะไรเลย
นะบิงโกแจกตุ๊กตาตัวใหญ่จ้ะให้เลือกกันได้ทั้งร้าน พี่มาใหม่เลือกบัตรเลยจ้า
เมื่อวานได้เป็ดแล้วหนึ่งตัวแต่ไม่ได้ถ่ายคลิป เล่นอะไรดี เล่นอันไหนดี ไอ้ยิงปืนนี้ต้องสะสม150ลูกถึงได้ตัวหนึ่ง ปิงโกเมื่อวานเราได้จากร้านโน้น
คุณพี่มาใหม่ดูตัวอย่างเลยนะมันเล่นง่ายจ้ะสี่ตัวติดกันตรงไหนก็บิงโกได้จ้ะบิงโกเล่นง่าย
หมาแมว
ช่วยกันเล่นช่วยกันวางได้
3 ดอกเออใช่โอมยังไม่ได้ปลาใช่ไหม โอมยังไม่ได้ปลา ใครเล่นมั่ง เล่นไปแล้ว
เล่นไปแล้วอยากเล่น
พร้อม
3 คน
เตรียมวาง
เล่นไปแล้วอะไร เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวทีละคน
ไม่กล้า
อ๋อบุญก่อนโอ๊ยกลัวอะไรวะ
ไม่กลัวปลาไม่โดน
หนึ่ง โอ้ยเธอดิ น่าได้ทั้ง2 ลูก
ยังทันจ้ะคุณพี่เข้ามาเลยจ้ะยังทันจ้ะ
โอม ไม่ได้แล้วโอ
นะใบละ 20 บาท5ใบ 60 12ใบ้ 100จ้ะเลือกบัตรเลือกใบเลยจ้า
้ย โอ ย โอ้ ย <laughs> หมดแล้วอุใจ
เอาใจ อะไรอ่ะ
อุใจนี่ไม่น่าให้เลย
เฮ้ย
แตก2 ดอกไม่นับนับดวงเดียว โอ้เนี่ยได้2 ดอก ตัวเองไม่ได้สักลูก
ได้ครับนั่งกันได้เลยครับ3 ไม้ 40 บาท
ไม่เคยปาลูกโป่งได้เลยว่ะ
จ้าเลือกบัตรได้ดูตัวอย่างเลยนะว่าบทแบบบิงโกได้บ้าง งานบิงโกเล่นง่ายจ้ะเป็นคนเดียวตุ๊กตาตัวใหญ่เราเลือกกันได้ทั้งร้านจ้ะช่วยกันเล่นช่วยกันวางได้
อะไรเนี่ย ปาให้ปัก
เชิญได้เลยจ้า
ครับผมปลาปากเลขไหนก็ได้ครับ โอ้ถ่ายผมรอๆหน่อย
ไม่เป็นไรเลือกบัตรไว้รอก่อนก็ได้เลือกบัตรไว้รอก่อนก็ได้
จะได้ลงโซเชียลโอเคครับ
ดูนะ
ปาให้ปัก
พี่น้อง
ปลาเลขไหนก็ได้พี่
เล่นได้ครับ3 ใบ 40เล่นได้ครับ
ไม่ดอกละตัว ยกเว้นเลขตัวเลขเดียว
ได้เลยครับ
มาใหม่นะเลยจ้า
นั่งกันได้เลยครับ
เอาไป
ตัวใหญ่
รับด้วยจ้ารับด้วย
ปกตินะพี่ราคานะ3
เล่นได้ครับ
ดอก 50 ไม่ขาย
เดี๋ยวยกเว้นเลข0 แล้วได้ตัวไหน
ครับผม นี่ครับ
แล้วมันถ้าปลาไม่ปักก็ไม่ได้เหมือนกัน
ให้ปลาใหม่ครับ
อ๋อเหรอจนกว่าจะปักกันนะ
ครับผม ครับผม 5 ดอก 20ครับเอ้ย5 ดอก 50เอ้ยพูดผิด
5 ดอก50
ครับผมปกติ3 ดอก 50ครับ ดอกละตัวไงพี่
เดี๋ยวลองดู5 ดอก 50
โอเคนะนั่งด้วยกันได้พี่
เอากี่ดอกวะ
พร้อม
ครับผม
ก็ได้5 ดอกไง
มัน 100เอาไป11 ดอกพี่
ไม่เป็นไรแค่นี้แหละมันต้องเล่นอีกหลายอย่าง
พร้อมนะครับ
หัวว่าจะไม่พอไง นี่เวลามาเราไม่ต้องรีบ
ต้องปักแต่ห้ามโดนเลข0
ครับผม
เบอร์แรกนี่นะ
เวลาปลาเนี่ยไม่ต้องรีบ
เอาใครก่อน
เอาก่อนเลย
29
มาแค่นี้ปลาย้อยเฮ้ย
29
0
หนึ่งดอกน้ำไฟหนึ่งดอก
นั่งกันได้เลยนะต้องกันได้เลยนะครับเล่นได้นะ
1ดอกที่ปลาไม่ได้
อันนี้
29นะไปต่อ
ดอก
เบอร์ 28
เฮ้ย
0อีกแล้ว
28
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ไหม
28
นิดเดียวเมื่อกี้จะ
อ๋อ
เฮ้ย
เบอร์ 28 นะไปต่อ
8 ได้ <laughs>
เบอร์19
ได้ไหมได้ดิอยู่ในเลข8ชัด
ได้ดูก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งรีบ
ๆได้แน่ๆ
ดูก่อนว่าไงใช่เปล่า
19
ได้1ตัว
ชัดเจนสิ
ได้ตัวไหน
เลือกเลยครับ
อะ
เลือกเลยครับ
เล่นได้นะ
จริงอะ
เลือกได้ทั้งร้านเลยครับ
โอมได้อีกตัวแล้ว
19นะครับนะไปต่อ
เดี๋ยวไม่พี่อุ่นเดี๋ยวโอมปลาไม่ปักลูกนึงเดี๋ยวจะได้ลูกนึงนี่คนปลา
ครับ
หยิบมาได้เลยครับ
ได้ อาถือดิเดี๋ยวพระเอกจะลอง
รับเลยนะนั่ง
เออ
ได้แล้วครับ
กันได้เลยจ้าคุณน้องนั่งก่อนได้นะ
เลือกเลยเลือกเลย
แวะได้เลยแวะได้เลยจ้า
ศูนย์ไม่ได้
ครับ
นะครับนะไปต่อ
ศูนย์ไม่ได้
พี่ไม่น่าแถม
พี่อุ่นได้อีกลูกนึงใช่ไหมเมื่อกี้หล่น
เบอร์ 16
ปลาไปแล้วไงพี่
เอ้าเหรอ
ปลาไม่ปักให้น้องไป
ต่อบอกน้องดี
แม่
16
เอาตัวไหน
เลือกเลย
เบอร์ 16นั่งด้วยกันได้พี่มานั่งด้วย
50 บาท มีอยู่
อยากได้ด้วยอ่ะ
กันได้ นั่งด้วยกันได้นะ16 16 นะครับนะไปกันต่อ
มาเล่นอีก 50 ก็บอกพี่เขาดิ
เบอร์ 10
เอาเป็ดซ้ำเหรอ
ครับผมปลาไม่ปักปลาใหม่ครับ
นั่งด้วยกันได้นะครับนั่งก่อนได้เลยนะ
เอาอีกเหรอ แน่ใจเหรอ
10นะไปต่อหรือว่า
<laughs> เสียไปอีก50 บาท
เบอร์4
ครับผม
เอา
4เหรอ
โอ้
ยก
เลยเหรอ
เบอร์4นะแล้วก็ที
เอาไหม ปลาไม่ปากเหรอก็ได้เหรอ
ห้ามโดนเลข0 อยู่ในตัวเลขไหนก็ได้
เจอ จบนะครับที่เบอร์4
เด็กหญิงออมบุญเลขอะไรก็ได้ ถ้าปลาเราไม่ปากบอกพี่เขา
บอก ไม่มีหรอก
ทำไมอ่ะจะได้อะไร
เขาจะได้ลูกใหม่
เอาใหม่นะนั่งก่อนได้เลยจ้า
โอ้ยไม่โดนไม่ได้ต้องโดนตัวเลข
อะไรอ่ะ
ของฉัน
เฮ้ย
ดาว ได้อะไร ได้เหมือนกันเหรอ
ได้ตัวเล็กได้ตัวเล็ก
เชิญได้เลยจ้า
หมอน
ได้หมอน อดหล่นอันนึงน้องปลาหล่นอันนึงอเล็กได้หมอน
พูดจะเอาสีดำ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ไม่อยากได้สีดำแล้วอ่ะ
โอ้ยอุ่นใจเร็วๆ
ไม่ปากดอก
เอ อ
วุ่นวายเนาะคลิปนี้
เอาเดี๋ยว ให้มามีก่อน
เอาลบตามมามี
เรามามีนะ
คุณต่อ
ถ้าได้แลกกันนะอุ้ย
นั่งก่อนครับ
แล้วเรียบร้อย
ไม่เติดไม่ปักสองดอกเดี๋ยวผมเหลือลูกนึงก่อน เดี๋ยวงงเดี๋ยวเอาเกินเดี๋ยวว่าขี้โกง
โกงไม่ได้หรอกพี่ไม่ต้อง
โอ้ไม่ปักเป็นสาม
แวะได้จ้า
คุยกันก่อนนะไป แต่ด้าม
ไม่ใครปลาแล้วไม่ปักกล้วย
เดี๋ยวตกลง มามีขอได้ไหมอ่ะได้อะ
เออตกลงกันก่อนนะ
ถ้าทำได้อีกรอบเนี่ยให้ครึ่งตัวนะ
ฉันก่อนเลย
น้องเขาอยากได้เป็ด
โอ้ยไม่ได้
มันต้องไปยังไงอ่ะ
ต้องเลขอะไรก็ได้
ใช่ครับ
ดาวได้หมอนเลขอะไรก็ได้ดาวได้หมอนเหรอ
ดาวได้หมอนครับ
เอาเร็วๆ
มันต้องไปยังไงถึงจะไปโดน
มันก็ปักหมดเลยให้มันโดนเลขก็พอคือนะ
ที่มาได้เลยครับ
โอ้ยต้องแปดเลย
มันโดนถุง
ถ้าลูกดอกเป็ดอย่างเงี้ยมันจะไม่ปักเลยพี่
ที่มา
เอาหวาก่อน
เราต้องปาตรงๆปาตรงๆอย่างนี้ โอ้ย เอาคุยแล้วนะ
ที่มาเลย
เฮ้ย
ศูนย์
ได้ที่บ้าน
กลางศูนย์เลย
พอแล้วพอแล้ว
คนไปกันเถอะ
หมดไป 100แล้ว
โอเคนะเรียบร้อย
ใครเอากัน
เอ๊มีเด็กชายได้เป็ด
นะครับที่มาที่นี่ได้เลยนะครับนะนั่งก่อนที่เลยนั่งก่อนได้ครับพี่
พี่
โอ้ยหมดของเล่นแล้ว
นั่งก่อนได้เลยครับ
เป็นของขายแล้วฮะ
แทนต่อยพี่กลางบาทก่อน
ส่งไหนกับเสือไหน ของก็ประมาณนี้แหละของขายเยอะเลยงานกาชาดหนองคายนะจ๊ะ
พี่บัตรให้พี่เลย
มาเที่ยวได้วันนี้เปิดวันแรกเลย5 มีนา แวะเข้ามาชมกันก่อนได้
เอาอะไรดีคะแวะหมดแล้ว
มาลงมาแรง
ของเปรี้ยวหวานเลยจ้าเลือกเลยค่ะไม้ไหนดีลูก
มาลงมาแรง
เลือกเลยค่ะเดี๋ยวนะ
ไม้เท่าไหร่จ๊ะ
30 บาททุกไม้เลยค่ะกรอบๆเลยจ้า
หวากินไหมลูก
ได้
อ่ะเอาไม้หนึ่ง
30กินกับเขาก็ได้
นี่เด็กน้อยจะกินถังหูลูก มันแข็งไม่ใช่เหรอ
ไม่แข็ง กรอบกัดเลย ไม้ไหนลูกไม้เดียวเหรอ
กัดให้ดูดิ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวก็ติดคอตายหรอก หาอะไรกินต่อ เดี๋ยวเราจะไปจับฉลากกาชาดกัน ฉลากกาชาดกันดีกว่า 12ดูดิมีอะไร มีเต็นท์ขายรถด้วยจอดไว้อย่างนี้คืนนี้ก็เหลือคือเก่าผู้ใดจะมาขโมยแล้วครับ เดี๋ยวไปจับฉลากกันนี่หน้างานจริงๆเป็นอย่างนี้ นะครับแยกวงเวียน หนองคาย จังหวัดเราไม่ใหญ่มาก
เขา
แต่สงบสุข
ยังเรียกไม่จบอีกเหรอ
อะไรนะ
หนังเนียนคอเนี่ย
อันนั้นคืออะไรนะ แสดงแสงสีเสียง โอ้ไม่ทันมาถ่ายให้ดู
มีความสะดวกและรวดเร็ว
แสงสีเสียงจิตรกรรมปากหม้อ
ทั้งยังเป็นการกระชับ ความสัมพันธ์ระหว่าง
ไม่ทันมาถ่ายลืม
ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
เดี๋ยวไปจับฉลากกาชาดดีกว่า ตักไข่กันดีกว่า <laughs> ปีที่แล้วเด็กคนนี้ได้เตารีดน้อย ตักไข่กันดีกว่า
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ดีวะ
บาทละ20ค่ะ
ไม่ต้องเอาเยอะหรอกเนาะ เหรอ เดี๋ยวจ่ายตังค์กันถือดิ
เอากี่บาทคะ
โอ้ยไม่เอาเยอะหรอกตักแต่ละทีแบกแต่น้ำยากลับบ้าน
เผื่อวันนี้จะเอาจักรยาน
พอได้มาจับเฉยๆ
จ้า
เต็มบ้านตู้เย็นอยู่บ้าน3 เครื่องแล้ว
อันเป็นจ้าหันจับได้เอาไหมหนูเด้อ
บอเหลวขาย เอา3 ใบ
สามใบค่ะขอค่ะ
ใครจะจับคนละใบ
โอม เดี๋ยวมามีรอตรงนี้นะ
เอา มา3 ใบก็พอ3 ใบ
สามใบสามลูกครับเอาเลย
เดี๋ยว เอาพวกเอาโอมเอาลูกแรกก่อน
เอา สามลูก
เอากี่ลูกก็ได้วะ
ลูกเดียวนี่ คนอื่นตักด้วยเอาใส่ลง อุ่นใจ
อยากตักบ้างอ่ะ
ปีที่แล้วได้เตารีด
แล้วตะกี้ได้เตารีด
เต็มบ้านอยู่
ตักได้ไหมอ่ะ
ของฉัน นะตักก็ตัก
ใส่เข้าไป
ได้เหรอ
สองอีกหนึ่งลูก
ออมบุญ
ถ้าโอม
เอาบุญเอา
เดี๋ยวไปจับรางวัลกัน ได้แล้ว3 ลูก เดี๋ยวไปต่อคิวรับของ เพื่อโชคดี ตู้เย็นก็ไม่อยากได้ว่ะ <laughs> โอเค ลุ้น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  ลุ้นลุ้น สงสัยจะมาม่า <laughs> ขอไข่ ขอไก่ ขอควายเลยทีนี้ <laughs> ขอไข่ <laughs> ได้อะไรเนี่ย เดี๋ยวรอลุ้นรางวัล มาแล้วค่ะน้ำยาปรับผ้านุ่ม กับน้ำส้ม
ได้ทุกปีอ่ะ
<laughs> ได้ทุกปี โอ้ไม่เคยมีดวงจับ เอาไปใช้กับลูกค้าพอดีปรับผ้านุ่มหรืออะไรวะเนี่ย พอดี โอ้ยกอดเธอไม่เลิกเลยเอามือไปไหนเนี่ย โอ้จุดพลุแล้ว โอ้ยหมา ตื่น หมาด้วย หมาตื่น ไอ้ท้าเผาขน ถนนร่วมใจริมโขง อันนี้เป็นหน่วยงานราชการ จะมี อะไรหลาย ๆ อย่างเลย นิทรรศการของ รัชกาลที่10ร้านกระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนปทุมเทพที่เธอไม่ยอมเรียน เพราะเธอเป็นเด็กสาธิตมข.กระทรวงค่ายบกหวาน จะเป็นหน่วยงานต่างๆล็อกนี้เอาไว้ดูพวก นิทรรศการแหละ แต่นี้จะเดินมาหาเพื่อน เดี๋ยวเราไปเดินหาอะไรกันต่อ แต่หาเพื่อนแป๊บหนึ่งเอา โอ้ยเดินเหนื่อยเลยนะครับ ใหญ่มากงานใหญ่ มีสับปะรดสีเชียงใหม่
เบอร์ของเราอยู่แล้วนะครับว่าเอา
นี่อะไรวะเนี่ย
โอ้โหเกือบแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้แล้ว
แข่ง ROV หัวใจไม่ใช่ไปแข่งนะ
ทางฝั่ง blue team ได้ Dark Slayer ไปนะครับโอ้โหครับรู้สึกว่า blue team ของเรา
แข่ง ROV
เกมจะนำแล้วนะครับตอนนี้
โอมเดินดีๆ
ในเรื่องของการเงินด้วยแล้วก็แต้มด้วยนะครับ
อ๋อมีแข่งด้วยนะหนองคายก็มีอีสปอร์ตกับ เขา
red team ของเราก็ทำการตั้งรับอย่าง
เลยเรียนเชิญเลยครับ
ลอง
เล่นได้ยิงได้นะครับ
ถ้าปืนจริงอะมั่นใจอยู่แต่ปืนลมนี่ไม่มั่นใจเลยว่ะ
มันไม่มีแบงค์50เอาเหรียญนะนุ่น เอาแบงค์50ล้านนุ่นก็ได้ นัดเดียว20 3นัด50 บาทนะครับเรียนเชิญก็ได้ ลูกละตัวลูกละตัว
อย่า
ยิงด้วยกันได้นะครับ ผ่านว่าผ่านไปครับ เป็นไงครับโดนไม้ครับ ลูกเดียวได้เลยครับ20 บาท3ลูก50 บาทยิงเอ้ยนิดเดียวครับ ยิงด้วยกันได้ยิงด้วยกันได้ โน้มเข้าไปโน้มเข้าไป โน้มตัวเข้าไป
ไม่ได้หรอก
เป็นไงครับคุณพี่ดู
ไม่แม่นเลย ดูว่าไม่ยอมเห็นน้องได้ตุ๊กตานะไม่ยอมอ่ะ เสียตั้ง100เอาให้มันได้นะทีนี้ฉันไม่จ่ายแล้วนะ ก็ลองดูสิไม่ได้แล้วมาชวนเล่นทำไม
ไม่ได้นี่ไอ้น้องเลยนะบอกก่อน
ไม่ปากดึงแล้ว ปากไม่โดนเลข0ไม่ปาก2แล้ว
จ้า
ศูนย์
ล็อกตัวใหญ่จ้า3ใบ40 บาท ล็อกตัวใหญ่แน่นอนครับสำหรับคนเดียว
ไม่ปากไปแล้วสอง
คนเดียวไม่มีหารนะครับ
จ้าช่วยกัน
ศูนย์อีกแล้ว
นะครับเดี๋ยวน้องไปเก็บตังค์นะครับ
จ้า
ไม่ปากสามไปบอกพี่เขา
ของ จะได้ออกมาต่อพี่การบัตรได้โดน
ดูตัวอย่างเลยนะมันดึงง่ายดึงเร็วพนักงานดูชื่อเลยนะชื่อเลยจ้ะขาย
ไม่ปากสามฉันจะปาเองมั่งถือ
ให้เป็นไงนั่งเลยนะ
เลยขายไวลูก
น้องครับ
ไม่ปักสาม
ไม่ปากสาม แต่ยังเหลืออยู่เดี๋ยว
ให้รอบเดียวนะ
ให้รอบเดียว
ได้ครับนั่งได้เลย
โอเคนะ
ได้เลยครับ
เลยจ้า
หมดแรบรอบนี้แล้วไม่ได้แล้วนะ
จ้า
ตรงไหนดี
จ้า
ตรงไหนดีนั่งเลย
มาเดี๋ยวฉันเอาให้
ตรงไหนดีครับนั่งเลย3 ใบ 40 67ใบ115ใบได้เปล่าคุณน้อง
ถ่ายหรือยัง เอาไม่ปากหนึ่ง ว้าย
นี่ตรงนี้ได้ เคลียร์บัตรด้วยนะครับพนักงาน
โอ้
ได้พี่นี่ได้ครับนู่นได้ครับพี่
โอ้ยสาม
โต๊ะริมนะครับนั่งก่อนได้พี่โต๊ะริมนั่งได้นะครับ
สาม
แวะได้จ้ะ
สาม มันไม่ได้อยู่ดีแล้ววะ
3ใบ40 บาท60บาท7ใบ
เอาดิ เออรู้แล้ว
ลูก ยันทางจาก
เอาให้ได้ระวังหัวพี่เขา
เลยจ้ะมาไว้เลยจ้าใบละ20 บาท5ใบ 60 2,100
โอ้ยได้แล้วได้ไหม ได้ไหม
จ้าช่วยกันเล่นช่วยกันวางได้จ้ะช่วยกันเล่นช่วยกันวางได้
ไม่น่าจะได้ว่ะ
มาใหม่แล้วก่อนดูตัวอย่างเลยนะสี่ตัวติดกันเหมือนกับตัวอย่างเลย
ได้ไหม ไม่ได้โอ้ยอุ่นใจ
ได้จ้ะดูตัวอย่างด้วย
นี่นั่งก่อนได้
มันเล่นง่ายดีเลยจ้ะ
ศูนย์
ได้พี่
สามตัวไม่ได้ต้องสี่ตัว
ไม่ได้แล้วฉันไปเอง
จ้าต้องสี่ตัวจ้ะ สี่ตัวเสร็จแล้วไปไหนลูกตัวแล้วก่อนเลยจ้ะ
ดาว
จับกลุ่มสี่ตัวไปเลยจ้ะ
ได้หมอนอีกแล้วเหรอ
นี่
เดี๋ยวเหลือตุ๊กตา
จ้าถ้าใครไม่ทันเลือกบัตรได้รอรอบหน้าเลยนะถ้าใครไม่ทันพนักงาน
เล่นได้
ได้สักทีโอ้ยหล่นไม่ได้
บอกด้วย
นั่งกันได้เลยครับ
จ้อย
หมายเลขตัวแรก
เอาได้หมอนสองอัน
หมายเลขสี่สี่วางเลยจ้ะหมายเลขตัวแรกหมายเลขสี่ใครไม่ทันพนักงานขายจะให้พี่เขาเลือกบัตรไว้รอรอบหน้า
หมอนอีกแล้ว
จ้ามา
โอ
หมายเลข้สี่
ย
หมายเลข 20 ดูให้ดีนะดูให้ดีจ้ะ
น่าสงสารคนอยากได้เป็ด โอ
หมายเลขต่อ้ไป
ย
จ้าพนักงานขายบัตรไว้รอรอบหน้าเลยลูก
หมดเงินค่าเล่นเกมไป 3,000แล้วมั้ง
หมายเลข13
อันที่ไม่ได้ถ่ายก็
ดูให้ดีจ้ะหมายเลข13หมายเลข 4 หมายเลข 13หมายเลข20
มีเด็กจะเล่นชิงช้าสวรรค์ด้วย ได้ขึ้นหรือยัง
หมายเลขต่อไป
หมดไป100เลย
จ้าอยากได้ตุ๊กตาตัวใหญ่เรามาเล่นเป็นตัวกันได้
กลับแล้วกลับแล้ว มา เล่นเกือบหมดทุกอัน หมดค่าเล่นไปเท่าไหร่วะเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่เอาเลยครับ
อู้
ปลายังไงก็ได้ให้มัน
เปลืองมากเลย
ปลายังไงก็ได้
เอออย่าขี้โม้
ไหนก็ได้ขอแค่ปักนะครับ
ทุกคนชื่นชมแบบนี้แล้ว
นะแล้วแต่ใครจะไปยังไงไม่ว่ากันเฮ้ยเรียบร้อยหนึ่ง
มานี่มา
เอาเลือกเอาเลยพี่ข้างๆเลือกเอาเลยนะ
มันไม่ง่ายหรอกแต่ลองพาเล่น
อ่ะอยากได้ตัวไหนพี่เลือกเอานะเอา Care Bear ไหมลูก Care Bear ก็มีนะ
มีอยู่คนเดียวยังไม่ได้ตุ๊กตากับเขา
เอาเป็ดก็ได้ครับหรือจะเอา Care Bear เนาะ
โทรศัพท์กล้วยอยู่ไหน
เป็นอะไรกันเนี่ย ขอโทรศัพท์หน่อย มีค่า30 บาท ขอโทรศัพท์
เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่กันรอบหน้ามานะคะเพราะว่า
อยู่ไหนไม่อยู่กลุ่มแล้ว
งานถึงวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ 13วันนี้วันแรกเลยที่หนองคาย ดู เด็กๆสนุกกันทุกคนเลย มาเดินเล่นก็ได้แต่ถ้ามาเล่นเกมในนี้ก็เติมเงินมาเยอะๆหน่อย <laughs> เล่นยากยิ่งหายเลย โอมระวัง บ๊ายบายหน่อย
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a